คุณครูอัญชลีปละใจ เกิดวันที่ 29 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2499 คู่สมรสคือนายมนัสปละใจ มีบุตรธิดาสองคนคือ นายอานุภาพปละใจ และนางสาวมนชยาปละใจ ภูมิลำเนาเดิม เกิดที่บ้านเลขที่ 15 หมู่ที่ 14 ตำบลสันโค้งหลวง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 113 หมู่ที่ 10 ตำบลเตาปูน อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปกศ.สูงที่วิทยาลัยครูเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านเวียงแก้ว กิ่งอำเภอเวียงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ตำแหน่งสุดท้าย รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคุ้มประสานราษฎร์วิทยา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รางวัลและความภาคภูมิใจที่เคยได้รับ พุทธศักราช 2546 ได้รับรางวัลบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณสดุดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง พุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด รองผู้อำนวยการยอดเยี่ยมจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลครุคุณธรรมจากคุรุสภา ได้รับรางวัลคนดีศรีพุทธศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตแพร่ กิจกรรมยามว่าง ชอบการเต้นรำ คติประจำใจในการทำงาน การเริ่มต้นที่ดีไม่มีคำว่าสาย คุณครูสมคิดหงหนึ่ง เกิดวันอังคารที่ 24 เมษายน 2499 คู่สมรสคือนางสมรหงหนึ่ง เสียชีวิต มีบุตรธิดาด้วยกัน2คน คือนางสาวณัชรินทร์หงหนึ่ง และนายวรวัฒน์หงหนึ่ง ภูมิลำเนาเดิม อยู่บ้านเลขที่ 75 หมู่ที่ 2 ตำบลวังหงส์ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 62 หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านกลาง อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2522 ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านขวงชมพู อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ตำแหน่งสุดท้าย ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านคุ้มประสานราษฎร์วิทยา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คติประจำใจในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนที่จะไม่มีวันดีๆให้ทำ กิจกรรมยามว่าง ชอบทำอาหารสำหรับตนเองและคนที่เรารัก คุณครูยุพินชำนาญ เกิดวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2499 คู่สมรส นายพงเทพชำนาญ มีบุตรธิดา2คน คือ นางสาวพิชานันท์ชำนาญ และนายกันพงษ์ชำนาญ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 81 หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านหนุน อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิชาเอกประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครู2ระดับ2ที่โรงเรียนบ้านค้างตนะวิทยา อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ตำแหน่งสุดท้าย ครูโรงเรียนบ้านคุ้มประสานราษฎร์วิทยา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รางวัลและความภาคภูมิใจที่เคยได้รับ พุทธศักราช 2536 ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตดีเด่น จากสำนักงานประถมศึกษาจังหวัดแพร่ พุทธศักราช 2546 ได้รับรางวัลบุคลากรต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2549 ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นด้านการสอนกลุ่มสาระสังคมศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่แพร่เขต1 พุทธศักราช 2551 ถึงพุทธศักราช 2553 เป็นครูผู้ควบคุมนักเรียนเข้าร่วมการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 14 ถึง 16 ในระดับประเทศ กิจกรรมยามว่างชอบออกกำลังกาย คติประจำใจในการทำงาน ทุกความพยายามอาจจะไม่นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ความสำเร็จต้องอาศัยความพยายาม คุณครูพิสมัยปลาลาด เกิดวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2498 คู่สมรสคือนายสถิตปลาลาด มีบุตรธิดา2 คน ปัจจุบันอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านกลาง อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ระดับการศึกษา จบปริญญาตรี สาขาประถมศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในปีพุทธศักราช 2528 เริ่มรับราชการครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2518 ตำแหน่งครูจัตวา สถานศึกษาแรกที่ทำงานคือ โรงเรียนบ้านนาไร่เดียว ตำแหน่งสุดท้ายดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านคุ้มประสานราชวิทยา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คติประจำใจในการทำงานคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เมื่อถึงวันนี้วันที่ต้องลาจากไป เป็นวันสุดท้ายในการทำงานของครูจากนี้ต่อไปคงมีโอกาสแค่ดูลูกศิษย์ก้าวไกลไปสู่อาชีพที่ต้นไฟฝัน เรือจ้างลำแกร่งมีแรงส่งได้เท่านี้เวลาที่มีหมดลงวันนี้ เท่านั้น พายเรือสุดแรงเพื่อส่งลูกศิษย์สู่ฝันความรู้มอบให้ไม่หวั่น ไม่หวั่นเลยสักครา จับชอกปากกา เขียนคำว่า ลาก่อนจบแล้วละครถึงตอนครูนั้นต้องลา โรงเรียนที่รักศิษย์รักรักดังดวงตาใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้องจากจร แต่นี้ต่อไป เหลือไว้เพียงคุณความดี เรือจ้างลำนี้คงต้องจอดพักก่อน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกคน จับชอกปากกาเขียนคำว่าลา ก่อน จบแล้วละครถึงตอนครูนั้นต้องลา โรงเรียนที่รักศิษย์รักรักดังดวงตาใจหายเมื่อได้ยินว่า ถึงคราจำต้องจากจร แต่นี้ต่อไป เหลือไว้เพียงคุณความดี เรือจ้างลำนี้คงต้องจอด พักก่อน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกคน วันเกษียณครูคนนี้ที่เคยพร่ำสอนฝากเพลงนี้เป็นบทกลอนแทนใจครูไทยทุกคน